ถ้าให้ท่านผู้ชมเลือกระหว่างเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ แต่มีเงินน้อย หรือเป็นคนที่ มีเพื่อนน้อยแต่มีเงินเยอะ คุณจะเลือกอะไร ผมนะครับไม่สามารถไปเลือกแทนคุณได้อยู่แล้ว แต่สำหรับคลิปนี้ผมได้นำตัวอย่างลายมือ คนที่มีเพื่อนน้อย แต่มีเงินเยอะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะก่อนที่เข้าไปชมคลิปดีๆนะครับฝากท่านผู้ชม กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันครับ สำหรับลายมือที่ผมนำมาให้ดูนี้นะฮะตามภาพประกอบนี้ คนนี้นะฮะเป็นคนที่มีรูปมือค่อนข้างออกเป็นรูปสี่เหลี่ยม คนที่มีรูปมือลักษณะแบบนี้นะครับเราวิเคราะห์กันว่า เขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ชอบให้ใครมาชี้มือชี้ไม้หรือมาบอกให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเขาจะมีความเป็นตัวเองสูงมาก เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเป็นหลัก ไม่ชอบให้ใครมาบีบบังคับนะครับให้ไปทำแบบนั้นแบบนี้ นะครับคือใครที่บังคับเขาเนี่ยเขาฟังนะแต่เขาไม่ทำ นะครับเพราะเขามีความเชื่อในความคิดของตัวเองเป็นหลัก แล้วดูบริเวณเส้นใจของเขา เส้นใจของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเส้นแบบตรงๆค่อนข้างที่จะสั้น นะครับแล้วมันไปหยุดอยู่บริเวณ โคนนิ้วกลางนะฮะหรือว่าบริเวณเนินเสา ตรงนี้นะเขาเราวิเคราะห์กับคนคนนี้ได้ว่าเขาจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใครนะครับประมาณว่า คบได้คุยได้ก็คบ นะครับคบแล้วมันไม่ใช่ ทางของเขานะฮะเขาก็ไม่คบไม่ง้อด้วยประมาณแบบ no สน no care เลยประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่มีเส้นใจแบบนี้ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมกับคนอื่นนะครับเป็นคนพูดง่ายๆคือเป็นคนเพื่อนน้อยนั่นเอง นะเป็นคนที่รักสันโดษด้วยถึงมีญาตินะครับก็ไม่ค่อยไปมาหาสู่กับญาติชอบอยู่คนเดียวเป็นหลักมีความคิดเป็นของตัวเองนะฮะรักสันโดษถ้าเป็นผู้หญิงนะครับก็จะเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนหวานอ่อนโยนอะไรเลยนะครับเป็นคนค่อนข้างตรงซะด้วยซ้ำแล้วเพื่อนๆดูบริเวณเส้นวาสนาของคนนี้นะฮะ เขาออกจากบริเวณส้นมือเลยนะครับวิ่งเข้าหาเนินเสาหรือ ตรงบริเวณโคนนิ้วกลางเนี่ย นะครับแล้วปลายของเส้นวาสนาของเขานะเป็นเส้นปลายแตกนะครับแล้วแตกเป็นหลายๆเส้นด้วยนะครับเป็นลักษณะเป็นเส้นปลายแตกชี้ขึ้นนะครับตรงนี้บอกได้เลยว่าเป็นเส้นวาสนาที่ดีมากๆเป็นเส้นวาสนารับทรัพย์แล้วเขารับทรัพย์จากอะไรเป็นหลักนะ เป็นสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมนะครับหลายรูปเลยนะฮะบริเวณโคนนิ้วชี้เนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันบ่งบอกว่าคนคนนี้นะครับเขามีวาสนาที่จะร่ำรวยได้ จาก เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ของสินทรัพย์มั่นคงนะครับเป็นบ้านเป็นคอนโดเป็นที่ดินนะฮะและคนคนนี้มีหลายบ้านซะด้วยมีหลายแปลงซะด้วยที่ดินนะครับร่ำรวย จากอสังหาริมทรัพย์ของเขา จะเห็นได้ว่านะครับมือเนี้ยนะมันบ่งบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่รักสันโดษมีเพื่อนน้อยแต่เขารวย นะรวยมากซะด้วยแล้วเพื่อนๆดูบริเวณเส้นพุทธของเขานะฮะวิ่งเข้าหาบริเวณโคนนิ้วก้อย นะครับแล้วมันมีหลายเส้นแตกๆแตกๆมา ตรงนี้นะบ่งบอกได้เลยว่านะครับมันมีความสัมพันธ์กันนะครับระหว่างเส้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนพูดจาฉะฉานพูดเก่งนะฮะค้าขายเก่ง นะถึงได้แม้ถ้าเขาจะเป็นทำงานอิสระเนี่ยเขาก็จะเป็นนักขายชั้นยอดเลยทำธุรกิจต่างๆเนี่ยนะครับเป็นคนที่ค้าขายเก่งไม่ว่าจะค้าขายออนไลน์นะครับหรือว่าค้าขายปลีกค้าขายย่อยก็แล้วแต่นะครับเป็นคนที่พูดเก่งปากเรียกทรัพย์นะครับสามารถที่จะโน้มน้าวใจคนได้นะครับหรือแม้กระทั่งเขาทำงานประจำ นะครับเขาก็จะเป็นนักขายชั้นยอดสามารถโน้มน้าวจิตใจลูกค้า ปิดดีลได้สำเร็จตลอดนะครับสำหรับคนที่มีเส้นพุทธแบบนี้เพราะเส้นพุทธของเขาเนี่ยโดดเด่นนะครับเป็นเส้นยาวชัดลึกแต่ถ้าเกิดเส้นพุทธของใครนะฮะเป็นลักษณะที่มันไม่ต่อกันมันขาดช่วงนะฮะหรือมีเส้นตัดเส้นขวางเยอะๆตรงนี้ต้องระวังนะมันจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพละโดยเฉพาะเรื่องของช่องท้องคุณจะมีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายนะฮะระบบช่องท้องปวดท้องบ่อยๆนะครับหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทองเนี่ยก็จะสะดุด ขัดติดขัดนะครับถ้าเกิดเส้นพุทธของใครที่ขาดช่วงอันนี้ก็เป็นตัวอย่างลายมือนะครับที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ว่าคุณนะครับเป็นคนที่ลักษณะ เพื่อนน้อยแต่เงินเยอะมากๆเลยร่ำรวยเพื่อนๆมีสัญลักษณ์แบบนี้กันบ้างหรือเปล่าลองไปตรวจสอบกันดูนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ลงมาสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมช่องนี้นะครับมีความสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะไปไหนใกล้ไกลก็แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นที่รักมีบริวารมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดีทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ